You just always been a type to rush that. I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that.
สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวตามใจคุณสานะคะนำเสนอเมนูง่ายๆที่คุณสาชอบทานอีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือวุ้นเส้นผัดขี้เมาค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะทำเป็นวุ้นเส้นผัดขี้เมารวมมิตรค่ะให้คุณสาทานตอนเที่ยงนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะมาผสมเครื่องปรุงกันก่อนค่ะเครื่องปรุงรสก็จะมีซอสฝาเขียวนะคะน้ำเปล่าน้ำตาลทรายผงปรุงรสซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำแล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ ต่อไปนะคะเราจะนำเครื่องปรุงรสมาผสมกันในถ้วยผสมค่ะเริ่มจากซอสหอยนางรมนะคะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ต่อด้วยผงปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เติมน้ำเล็กน้อยนะคะเพื่อให้ผสมได้ง่ายๆค่ะและใส่ซอสฝาเขียวค่ะ สุดท้ายคือซีอิ๊วขาวค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอคนเครื่องปรุงละลายและเข้ากันได้ดีแล้วนะคะใช้นิ้วแตะชิมรสค่ะว่าได้ตามที่ต้องการแล้วยัง ถ้าได้แล้วก็พักเครื่องปรุงไว้ก่อนนะคะ เรามาเตรียมส่วนผสมวุ้นเส้นผัดขี้เมากันนะคะเริ่มจากไก่หั่นเป็นชิ้นค่ะปลาหมึกกุ้งสดเราทำความสะอาดมาแล้วนะคะต่อด้วยน้ำมันพืชพริกกับกระเทียมค่ะเราจะตำหยาบนะคะเครื่องปรุงรสที่ผสมไว้ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะผักก็จะมีถั่วฝักยาวแครอทพริกชี้ฟ้าพริกไทยอ่อนใบมะกรูดและกระชายค่ะสุดท้ายก็จะเป็นใบกะเพรานะคะใส่อย่างละนิดหน่อยค่ะ ต่อไปเราจะมาเริ่มผัดกันเลยนะคะใส่น้ำมันลงในกระทะค่ะตามด้วยพริกและกระเทียมตำหยาบนะคะ ผัดให้กระเทียมและพริกเหลืองค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าพริกและกระเทียมจะเหลืองแล้วก็หอมค่ะแล้วก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ผัดได้สักพักหนึ่งนะคะเราก็จะใส่ กระชายพริกไทยอ่อนแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ
I know that you like it.
ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันไปเรื่อยๆนะคะ
Yeah. I know that you.
พอคลุกเคล้าเข้ากันได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ผัดต่อให้เข้ากันนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ
Always been a tight to rush that.
หลังจากนั้นก็จะใส่ในส่วนของผักลงไปค่ะ ก็จะมีถั่วฝักยาว แครอท พริกชี้ฟ้าค่ะ
Then say yeah. I just need a little
ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันต่อค่ะ
need me. I know that you've been waiting. Dial my number twice, promise I'll pick up the line. I see you worried, don't gotta ask why. You like
พอผัดได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่กุ้งกับปลาหมึกลงไปค่ะ
it, yeah, you like it. I know that you like it, you like it. You said that
เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ากุ้งกับปลาหมึกเกือบจะสุกค่ะ
wait for me. I see you on the come up, but don't switch up on me. Yeah, I know that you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 .
ชิมรสชาติดูนะคะว่ารสชาติได้ตามที่เราต้องการหรือยัง
Around for me. You said that you were down. You said that you were down. You said that you were down.
พอรสชาติได้แล้วนะคะ เราก็จะกระจายวุ้นเส้นใส่ลงไปในกระทะค่ะ
Always been the type to rush things. You just always been the type that can't wait. You just always been the type that can't wait for me.
ผัดส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
It's been a mess and I'm trying to dial back.
ผัดจนกว่าวุ้นเส้นจะสุกค่ะ
Not. And it might take a minute, but we'll get it. The type of love that you want. Like it. I know that you like it, you like it.
คุณสาจะชอบแบบผัดแห้งๆนะคะ
I know that you
เพราะนั้นเราก็จะผัดนานหน่อยค่ะ เพราะว่าไม่ให้มันแฉะ
just yesterday, hoping you stick around and wait for me. I see you on the come up, but don't switch up on me. Yeah, I know that you, I know that you, I know that
ผัดเริ่มแห้งแล้วก็ได้ที่แล้วค่ะ
you said that you were down, hoping you'll stick around, hoping you'll be around for me. You said that you were down just
พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ วันนี้ใบกะเพราเรามีนิดเดียวค่ะ
don't switch up on
เราใส่เท่าที่มีนะคะ วุ้นเส้นผัดขี้เมารวมมิตรเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ
know that you said that you were down, hoping you'll stick Hoping you'll be around for me. You said that you were down.
กลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยค่ะ
You said that you were down. You said that you were down.
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้กับครัวตามใจคุณสาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ และอยากให้ครัวตามใจคุณสาทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ